โย่สวัสดีผมก้า Channel วันนี้เราอยู่ในเกม Yu-Gi-Oh! Academy Duel Academy ครับผม โอเคครับ จาก part ที่แล้ว ที่เราแพ้อนาถ ชิหายเลย แพ้อนาถมาก เป็นอะไรที่แบบหยามหน้าเรามาก แพ้ทนอย่างนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่อนาถมากเลย แต่รู้ว่าตอนนี้มันไม่โหลดอะครับ โปรดช่วยข้าพเจ้าด้วยครับเกมนี้ เจ็บใจ อุ้ยตกใจหมด รู้สึกมันแปลกๆนะเป็นเงินเราเพิ่มอะ หรือเปล่า เดี๋ยวดูแป๊บนึง หรือว่า จับ นั่นไง ลืม save ตอนที่สู้กับไอ้หงฟ้า โชคดีไป เย้ โอ้ลืม save โอ้โห จบ part ไปลืม save ไม่เป็นไรครับทำให้โชคดีมาก โชคดีไปแล้ว โชคดีมากเลย เราได้ไปซื้อการ์ด ซื้อถอน ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่นี่แล้ว ที่ไหนเนี่ย ซื้อที่ข้างบนอ่ะ เออเนี่ย shop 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 นี่ ซื้อการ์ด นี่ เปิดการ์ด อุ้ย อ๋อ โอ้ย เอ้ย น่าเสียดายที่ไม่มีตัวที่เราชอบเลย โอเค อีกสักรอบนึงดีกว่า ขอแพ้หน่อยเถอะ โอ้เยโอ้ my god โอ้มาเถื่อมอะ แอมมาเถื่อมอะ อีกสักรอบนึงเหอะ ขอแก้ตัว เอาเบสิต ขอครบ3ใบเลย ครบ4ชุดไปเลย ไม่ยอม ขอดีหน่อย โอ้ my god เอ้ย เราตัวนี้ไม่เหรอ เฮ้ย เอาใหม่เมื่อกี้ตัวผิด เลือกจ้าผิดนะ แพทผิด เราเลือกแพทนี้เนี่ย เบสิตตึ๊ด เทได้ถอนดีอยู่ กลับไปแก้ไขแป๊บ ไป เซฟไม่ได้มาก เซฟมากไม่ได้ เดี๋ยว save เลยที่ลืม save ตัวผิดนะโห ก็ดีอยู่แต่มันเสียดาย Thunder Demon เราอ่ะ หายไปอ่ะ แพ้เลยเสียจ้าแต่มันเสียใจอ่ะ โอ้โห มีอยู่สี่ มี156ใบ นี่เอานี่ไป มีอยู่แล้ว เร็วๆ มีแล้ว เช เอ้ย โอ้โห ทอปปี้แทท ไม่เจอละ เอาไปให้หมด มีอะไรเอาไปให้หมด รันเหลือน้อยมาก แต่ไม่เป็นไร เราทำเพื่อชนะคนเดินทน จีฟ้าสอนแล้วเซฟหายครับ ไม่เป็นไรหายทีเดียวครับ แต่เสียดายการ์ดเดมอนเราอะ โอ้ชอบเสียดายเลยครับ คู่นี้ โอ้ไม่อยากไปหานี่แหละ จอร์แดน ใช่ มาดวลกัน มาดวลกันเลย เอาหัวเหมือนเดิม ชับชับชับ หัว โชคดีไปครับ เอาตัวผิดเลย ไอ้มหา ชับชับชับ จับจับจับ ดูเอล นี่เรามาแก้ตัว มาแก้ โอ้ไม่มีมอนเตอร์ตัวเดียว ตัวอะไรอะ อ๋อ หนึ่งไฟเตอร์ เท เราเอาไปตั้งรับไปก่อน ชื่ออะไร เอาไปเซฟไปก่อน ดูไปก่อนนะ ฟิวชั่นอีกแล้วสิถ้าได้ฟิวชั่นนะไม่ตัวที่หายมาก อันนี้โอ้ เพิ่มทับไฟ monster จะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยใช้อะ โอ้ จ่ายฮะ1,500จ่ายฮะ1,500 point เพื่อยึด monster หนึ่งตัวมา ไม่ได้ end turn เนี่ย ไม่ต้องพูดเลยแซนด์วิช ให้เราเลี้ยงแซนด์วิชเหรอเพื่อน โอ้เปิดมาหน้าฟ้าประทานพรเลยครับ นำฟ้าประทานพรให้เลย อุ้ยพันสอนไอ้มะเขือเท่ากันเลยเนี่ยว่ะ นั่นฟิลเปลี่ยนด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้โหจบแล้ว พันสอนดับ บ๊ายบาย see you next time Summon monster แล้วเราถ้าตายสามารถเลือก monster หนึ่งตัวไม่ได้ ตันห้า เฮ้ยเปลี่ยนใจ อันนี้แหละดีละ เอ้ยตัวผิด อ้าวไม่ได้เหรอ เฮ้ย ตามรับดิไอ้ห่า ไม่ โอ้โหเกือบแล้ว เกือบแล้ว เฮ้ยสบายใจ มา defense น่ะไม่ได้มาโจมตีหรอก มาเที่ยวตายครับ ธาตุอะไรเอ่ยอย่าดู เอฟเฟกต์ทำอะไรเนี่ย ลืมดูเลย โอ้ save ไปก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ พลังจีเพิ่มขึ้นนิดเดียวมันไม่มีตัวอื่นใช้อะจำเป็น ใช้ไปก่อนนะให้มันแบบรู้สึกกลัวหรือเปล่าไม่รู้มือใหม่หัดเล่นนะอีกแล้ว800บวก700เป็น โอ้โห 1,500จะไปสู้แล้วได้เนี่ยเอาไปหาตัวอื่นดีกว่า นี่อะไร ฟิวชั่นที่จบเธอในวันนี้ มันเทพจังวะ ปัญหานี่แหละโอ้โห อ้าวตีเราเฉยเลยปล่อยครับ ลาก่อนลูกท่า เอฟเฟกต์ทำนานหรือเปล่าหมด life point แล้วเอฟเฟกต์ทำนาน เห็นไหมไม่รู้ตัวแน่เราเทพเนี่ย ขอท่าไฟด้วยเถิดออกแบบโหมดขออภัย ดูด้วยธาตุอะไร ธาตุลมไอ้มหา ไม่ทุ่มไม่ทุ่ม เซนเตอร์บ้านเองดิ ตัวผิดนี่ฮาเลยนะ แอนเธอไม่ต่อนะไม่มีมอนเตอร์อะ จับดัก จับดักเลย โอ้ธาตุน้ำยังไม่มี แล้วยอมแพ้ไปก่อนไม่ใช่จดเธอไปก่อน ยอมแพ้อะไรล่ะจะบ้าหรือเปล่า อะ มันห้า ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจ อุ้ย เราจบแล้วเพื่อนบ๊ายบาย จะปิดดีกว่านี้ไม่อยากเห็นเฮ้ยมันเหอะใช้ไปลืมไปไม่มี โอ้มือมาหัดเล่นเหลือ1,500โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก มันได้ตามไปหมดมา เอฟเฟกต์ไม่ดูมันแล้ว อ้าว ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว ใช้ผิดอันนะ เซนเดอร์ไปเลย ขออภัยครับมัน เทแล้วยอมแพ้ มันไม่ทุนกับการเท่าไหร่อะมันไม่อยากยอมเลย จริงๆไม่อยากยอมหรอกนะมันทำไม่ได้เนี่ย ทำใจ โอ้เอาไปนอนไอ้อ้วนมาแบบนี้อ้วน ไม่ยอมอ่ะ มันไม่ยอมมาใหม่ ขอแค่ตัวรอบสุดท้าย พลาดแล้วเอาใหม่เลยเอาหัวมันเดินเราเชื่อใจหัวเชไม่เชื่อใจแล้ว ต้องเอาเฟิร์สก่อนหรือมั้ง อุ้ยมอนเตอร์สอนตัวยังดีอยู่ โอ้โหมันน่ากลัวไอ้ตรงนี้ไม่น่าไว้ใจ ซัมมอนครับ ตัวนี้ตัวไฟนั่นเอง พอได้ตัวไฟดีมาไม่มีตัวใช้เอฟเฟกต์ โอ้ยไม่ถือเลย ยังไม่แน่ใจฮะต้องสนไก่ไว้ล่อกัน เดี๋ยวเอาไก่นี่ไปล่อทาบน้ำ โอ้ย700ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยใช้อะ แอนเทอร์มันก่อน ไอ้มาถือ มันดูการ์ดเราได้อะรู้สึกแปลกๆโคตรจะเกรียน โคตรจะเกรียนอะพูดนี้ โคตรจะเกรียนเลยพูดเลย มันรู้ว่าเราการ์ดมันแล้วใช้การ์ดมันใส่ ฮีไม่ยอมอะไม่ยอม มันไม่ยอม มาเลย ดาบไฟ มันใช่ดาบไฟดาบไฟแบบอ๋อไม่ใช่นี่หว่า เอ้ยมันหรือว่าจะเป็นไอ้นี่โอ้ยไม่ใช่ นี่หรือเปล่า ทับน้ำ มีทับไฟ นี่ทับไฟ ลงไม่ได้ อุ้ยอุ้ย ดัฟ สปิริตสปิริต รู้สึกเสียใจการ์ดเราหายหมดเลยหน้าใสแต่เมื่อกี้มันรู้ทันเราแน่ โอ้ไม่ใช่ตัวผีแล้ว โอ้ปวด200 1,800 2,000ไม่ใช่แล้ว ห้าวหลายรอบแล้ว เออไม่ใช่ มันส่งไก่ไปรอนก่อน เดี๋ยวส่งรุ่นน้องไปรอนก่อน เดี๋ยวความเสียหายจะมา ขวาไหลซ้ายดี ซ้ายดี เอาตีซ้าย นั่นไงซ้ายดีเลย ช่วยดีไปเนี่ย ช่วยดีนะที่เราเอาเลือดตัวนี้เลือดตัวนั้นนี่จบเลย โอ้โห เรียกว่าตายเกิดใหม่ เอาเรียกตัวมันอยู่ในเดท เอาไปเซตตอนนี้ไหมเพื่อน ดูเอฟเฟกต์ไว้หน่อยนะครับ ทับน้ำเหรอ มีธาตุไฟนี่แหละปัญหา ธาตุไฟ ธาตุไฟ โอชีส โอริชีส โอริชีส เท จบเทอมไปก่อน เดี๋ยวไปชาร์จแป๊บนึงครับ โอเคกันดูมันไป อย่าเล่นพาจะยาวนานนะ โอ้แพนด้า บิทโอล่ามาแล้ว ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิดอัน นี่ ผิดอัน จะอะไรเอ่ย เฮ้ย ตัวผิดอัน เออ เออ รู้สึกฟินเลย ไม่ใช่แล้ว ไก่เอ้ย ไปเซฟไปก่อน อ่ะ Battle Mode ไม่ใช่ผิดอัน ไม่เปลี่ยนใจเลยว่ะ มันไม่ใช่ Battle Spirit ลืมไปนี่หว่า บายบาย ที่เดี๋ยวกันไม่เป็นไร เออมันชนะยังวะ จบเธอไม่มีการ์ดเลย โอ้ยเดินยากจังโว้ย โอ้ กันนี่ไม่ใช่ ไม่ได้ monster ว่า ไม่เอา เป็นการยอมแพ้ ยอมแพ้ครับ นี่ทุบผิดนะโรส โรส แพ้แล้ว รู้สึกหนักตุยเลย ทีเราต้องไปเซฟต่อไป ขอไป แก้ตัวนิดนึงทีครับถ้าชอบกดไลค์ถูกใจ กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย